สำหรับใครที่กำลังสงสัยนะฮะว่า Archer เนี่ยมันปั้นยังไง เราไปดูกันดีกว่าว่าใส่เซตอะไรกันบ้างนะ ไปกันเลย ในส่วนของลีนี่เนี่ยก็จะมีแนะนำอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งเซตแรกนะครับก็คือเซตเป็นเซตควอนตัมเก่านะ หรือถ้าใครไม่มีก็เล่นกับ debuff เนี่ยเราก็สามารถใส่เป็นเซต Pioneer ก็ได้นะ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคมากๆเลย หรือสำหรับใครที่อยากใส่เซต Scholar ก็โอเค ใช้งานได้ดีมากๆนะครับสำหรับจักรวาลประดับเนี่ยแนะนำเป็นที่สุดเลยคือ Resilience Arena นะ ในส่วนของ แอล ซี เนี่ยแนะนำที่สุดก็คือประจำตัวนะ แต่สำหรับใครที่ไม่มีประจำตัวเนี่ยและก็สามารถใส่เป็นเซตเอ่อเป็น แอล ซี ของ Ratio ได้นะที่มันเป็นหน้า Ratio หรือเป็นของตัวป้าก็ได้ หรือสำหรับสายฟรีเนี่ยสามารถใส่เป็นร้านเฮอร์ต้าที่เป็นรูปเรืออันนี้ได้นะโอเคมากๆ หรือสำหรับคนที่อยากใช้สี่ดาวเนี่ยมันก็มีแนะนำอยู่ก็คือ Battle Pass อันใหม่ของสายล่าสังหารนะครับ แล้วก็มีอันที่มันมีอยู่แล้วเป็น Source Play อันนี้ก็สามารถใช้งานได้ แต่จะต้องตีเป้าเดิมซ้ำๆนะ Test ว่ะเราต้องอัพอะไร อย่างอันดับแรกเลยนะครับ เราต้องอัพ skill ต่อสู้ก่อนหลังจากนั้นค่อยอัพ ulti แล้วก็อัพพรสวรรค์แล้วก็ตีปกติตามมานะ ในส่วนของทีมกันบ้างเนี่ยนะก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ดีที่สุดก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีม mono ควอนตัมนะ ซึ่งตัวนี้มันออกแบบมาเท่าที่ดูเนี่ย ผมมองว่าการเล่นกับธาตุควอนตัมด้วยกันเนี่ยค่อนข้างเหมาะมากๆนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของทีมสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะครับ ใครมีตัวอะไรก็ใส่ได้ตามสะดวกเลยนะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ไปละบ๊ายบาย